กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วแมวอีกล่าพี่น้องเอ้ย บ้านน้อยดอนคอง พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศยามแลง มื้อนี้ยามแลงๆ บ่าย 4 โมงกว่าๆ ยามมื้อเช้าก็ลมโพด บ่ไหว ลมแฮงหายแฮงขาด อันนี้ก็เหลือพอวีวีนี่แหละ มื้อนี้อยู่ทางบ้านดอนตูม อยู่ทางพี้ ทางหนองตลาดพี้พี่น้อง ทั้งห้วยตลาด ฮ่องตลาด บ้านเฮาเอิ้นห้วยตลาด ฮ่องตลาด ซุมยายหายายปุ่น กำลังสิเข้าบ้านแล้ว ได้เวลา 4 โมงกว่าๆ สิได้หมดภารกิจมื้อหนึ่ง แต่ละมื้อก็ลุ้นจังเลย ให้มันผ่านไปเร็วๆ อยากให้มันค่ำเร็ว มีอาชีพนี่แหละ อาชีพที่ค่ำยากที่สุด คันมันมีนาฬิกาก็เบิ่งแต่นาฬิกาเบิดมื้อ จำได้ดอกว่าตอนเป็นเด็กน้อย คันบ่มีนาฬิกาฟังวิทยุ ว่าเวลามันใกล้หรือยัง ใกล้สิไล่เข้าคอก ใกล้สิได้ไล่เข้าบ้านหรือยัง จักว่าขี้คร้าน จักว่าขี้มันก็บ่ฮู้ละ มันถึงจะเข้าบ้าน <coughs> บ่อยากอยู่ อยากให้พ้นมื้อพ้นเว็น น้ำขอนแจนา แทนที่สิมีปลาไหลลัวแลลัวแลอยู่ มิดจัด ปลาซิวก็บ่มี ทั้งๆ ที่มันอยู่ใกล้เนี่ย ใกล้ห้วยเนี่ย ใกล้ห้วย ใกล้ฮ่องตลาดเนี่ย ฮ่องตลาดก็อยู่นี่เอง แต่หากบ่มีปลา พี่น้องเอ้ย จักว่ามันเกิดอิหยังขึ้นหมู่ปีนี้ หม่องใดก็พอๆ กันหมด ทางนี้ก็มิดจีรีอยู่นี่ มิดจัด คิดฮอดสมัยแต่เก่าๆ ก็น้ำขอนแจนาแล้วก็ โอ้ย ปลาเข็ง ปลาข่อ ปลาขาว พี่น้องเอ้ย แตกรัวๆ อยู่ แต่มันเปลี่ยนฮ้ายเปลี่ยนขาดแต่มื้อนี้ มันเปลี่ยนธรรมดา เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ หญ้าก็พอมีอยู่มีกินอยู่ดอกแถวนี้ มันต่ำ ทางนี้เขาเอิ้นว่าทางท่าม บ่แม่นทางโคก อันนี้ก็น้ำท่วมเหมือนกัน นักท่วมบ่ปานใด ก็ยังว่าได้เกี่ยวอยู่ ท่วมพอดีๆ นี่แหละ งัวฝูงนี่ก็บ่ซ้ำจ่อยพี่น้อง อ้วนอยู่ มันเกี่ยวหญ้าให้ดีๆ บ่คืองัวพ่อใหญ่เหลี่ยม งัวพ่อใหญ่เหลี่ยมหลายแต่โตจ่อยๆ เป็นตาลิตนงัว งัวมันหลายโพด บ่เกี่ยวหญ้าบ่ไหว โพด แฮงค่ำมันกินดี โอ้ย อันนี้ก็ถือว่าไคอยู่ ไคกว่าบ้านเมืองใต้หลายอยู่ มันบ่มีนาปัง บ้านเมืองใต้จักหน่อยนาปังจะขึ้นมาแล้ว ไป ใกล้จะได้เวลาแล้ว สิบ่าย 4 โมงกว่าแล้วนะ พากันเข้าบ้านเข้าซอง อยู่นี่ก็สามเจ้านำกัน สามเจ้านี่ซ้ำของพ่อใหญ่เหลี่ยมแล้ว ของพ่อใหญ่เหลี่ยม ของพ่อใหญ่หำ ของพ่อใหญ่เหลี่ยมเจ้าเดียว อันนี้มีอยู่สามเจ้า สามคอก เมื่อวานนี่เห็นสี่คอก มื้อนี้หายไปคอกหนึ่งบ่มา ตัวนี้ก็อ้วนอยู่ มันบ่อ้วน กันสันจุลูกันเลย เห็นแต่ของพ่อใหญ่เหลี่ยม จ่อยหลายพี่น้องเอ้ย กับของพ่อใหญ่หำ งัวมันหลาย มันให้กินเฟืองแต่แล้ว มันก็เลยจ่อย อันนี้เพิ่นเกี่ยวหญ้าให้อยู่นี่ มันก็เลยอ้วนตุลุติลิอยู่ ช่วงนี้หญ้าก็โอเคอยู่ พออยู่พอกิน มันตัวใดบ่เลือกหญ้าก็สิอิ่ม พวกเลือกหลายก็สิบ่อิ่ม ไปแล้วเจ้าของก็ได้ ปล่อยงัวถิ่มแล้ว เจ้าของไปรออยู่พู้นถนนแล้ว ห่างจากบ้านน้อยดอนคองประมาณ 100 กว่ากิโล โอ้ย 100 กว่าเมตร บ่แม่นกิโล ขออภัยหลายๆ พู้นเจ้าของอยู่ถนนมันนั่งรอแล้ว มันค่ำมันก็สิไปของมันเองอะ ถึงเวลามันก็สิกลับบ้านของมันเอง บ่มันสิแม่นบ่ มันขึ้น คือขึ้นไปโคกทางพุ้น คือดักหน้าไปติลีติลีแท้ แฮ่งค่ำแฮ่งแซ่บนี่ก็ว่า มันสิเข้าซ้ำบ่ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ได้เป็นต้นตาดต้นสะแบง โอ้ย คักแน่ แต่ตะกี้เนี่ยฝันหาจังเลยแบบนี้ ตั้งบ่เห็นบ่พ้อ เดี๋ยวนี้ได้เห็นแล้ว ของเจ้าของไอ้ต้นบักใหญ่ อายุเป็น 100 ปี เกิดได้ใหญ่มาจำความได้ก็เห็นโลด ตั้งเทอเลออยู่ เขาเจ้ามาขอซื้อก็บ่ขาย จ่งไว้มันตายเอง เห็นคนตัดต้นไม้ใหญ่นี่ โอ้ย บ่ถืกกิเลสให้ ส่วนมันสิใหญ่มาได้ ไปตัดมันจะมัน สิไปตัดมันได้หยัง จ่งไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ไปดักรออยู่ทางพุ้นพี่น้อง ยามสิเข้าบ้าน อันนี้ไปนำบ่ได้ มันลงไฮ่นาไปแล้ว บ่ได้เตรียมอาวุธมา ก็มีรองเท้าบูทก็สิไปอยู่ อันนี้บ่มีรองเท้าบูท อวยอยู่ บ่แม่นบ่อวย ว่าแต่มันสิบ่อวย ว่าแต่มันสิขึ้นไปทางโคกพุ้นอีก ทางเข้าบ้านมัน เดี๋ยวก็ท่อมน้อย <laughs> เดี๋ยวมันก็สิวนมา ยังแสบอยู่ บ่ยอม บ่ยอมเข้าบ้าน แซ่บก็มาแซ่บยามค่ำยามแลงนี่ล่ะ ยามเช้ามันก็ย่างขามแถวนี้เห็นมันอยู่ มันก็ย่างดงๆ ลงพุ้น ลงคลอง ลงห้วยตลาด มันบ่สนใจซ้ำ มันไม่ได้ถ่วงเวลาคนซื่อๆ นี่ คนจะเข้าบ้านมันก็บ่อยากให้เข้า มันก็บ่เข้า ปานนี้น้ำบ่ทันได้แห้งพี่น้องเอ้ย สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮานี่หายเบิดแล้วนี่แถวนี้ บ่เหลือแล้ว แต่ว่าก็แปลกใจอยู่ดอกว่ามันจก แต่กี้เป็นโดน เป็นดอน เป็นโนนหมดหม่องนี้ มีแต่ดอนแต่โนน เครื่องมือมันทันสมัยขึ้น สูงบ่ได้ก็จกลง ก็เฮ็ดต่ำได้ แต่ตะกี้มีแต่แฮงคน ปล่อยตามธรรมชาติ หม่องโพนหม่องดอนก็ยังคือเก่าอยู่ ซุมื้อนี้นาผู้ใดสูง นำลง นำลง โอ้ย ว่าแต่มีเงิน ก็เรียกว่าสิเฮ็ดอยู่ดอก หังแพงโพดชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเอ้ย รถแมคโคร ชั่วโมงละ 1,600 1,500 พุ้น น่าสิเหมากัน คันแม่นเหมามันจะบ่เสียเปรียบมัน อันนี้เล่นเป็นชั่วโมง คิดเป็นชั่วโมง โอ้ย เสียเปรียบรถแมคโคร ชั่วโมงหนึ่งมันสิจกได้หลายปานใดมัน บ่อยากกลับ <laughs> เบิ่งเหตุการณ์แล้วบ่อยากกลับ บ่อยากเข้าบ้าน ปกติเข้าไปแล้วนี่ กลับมาจากทำงานมาสวนกันอยู่หม่องนี้ล่ะ หม่องทางโค้ง เมื่อวานนี่ 4 โมงสิครึ่ง 4 โมงครึ่ง อันนี้มันสิ 4 โมงครึ่งไปแล้ว พูดเลยพูดพี่น้องเอ้ย บ้านน้อยดอนคองอยู่ผู้เดียว มันก็เงียบอยู่ดอก ก็อยู่ผู้เดียวก็ได้ คันบ่มีพวกแมงกะไซ นี่แหละถนนแมงกะไซบิด อยากให้มันเลยลงถนนนี่มันก็บ่เลยจักเทื่อ ทางโค้ง 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม จักหยังนักหนา หนีจากหม่องหนึ่งมาเจอหม่องหนึ่ง หนีจากกรุงเทพฯ นึกว่าแต่สิบ่มี มาอยู่บ้านเจ้าของมีคือเก่า โอ้ย จะแม่นมันจัง หนีบ่รอด อาการบ่อยากกลับบ้านพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเจ้าของเพิ่นเตรียมโตขึ้นรถซาเล้งแล้ว จะเข้าบ้านแล้ว แต่ว่างัวบ่กลับ <laughs> แบบนี้ต้องบังคับแล้ว ถึงเวลาให้กลับบ่กลับ <laughs> มันสิ 5 โมงแล้ว 4 โมงครึ่งกว่าแล้ว ยังบ่อยากกลับอยู่ คิดฮอดสมัยแต่ก่อนพี่น้องเอ้ย แถวๆ นี่ต้นไม้ใหญ่ๆ นี่ โอ้ย ยืนต้นกันสางหลัง เป็นดอน เสียดายธรรมชาติจังเลย หนีจากบ้านไป 30 กว่าปี กลับมาหายเบิด เหลือไว้เบิ่งต่างหน้า บ่พอ 10 ต้น ต้นสะแบงก็ได้ แต่กี้ก็มาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนี่ ดอนนี่แหละ มีแต่ต้นสะแบงต้นตาดใหญ่ๆ แต่มื้อนี้หายเบิด มีแต่ต้นยูคา ปลูกกันจัง บ่ยอม บ่ยอม มื้อนี้มันขี้โกง มันบ่อยากเข้าบ้าน
บ่อยากเข้าบ้านคู่มื้อซั่น
เอ้ย แย่ๆๆๆ
กำลังเริ่มอ้วน
กำลังอ้วนแล้ว ตุดูติดิขึ้นนี่ ที่ตอนนี้งัวมันใหญ่เลี่ยมแล้ว สุดยอดเลย ลมพัด ลมพัดก็สิล้ม
เลี้ยงไปได้ล่ะ
แล้วบ่มีคนเกี่ยวหญ้าให้ เอาแต่เฟืองให้เด้
รถสิแล่นลงถนน
<laughs> ไป สมควรแล้ว หมดมื้อ ผู้เลี้ยงก็เมื่อย จะได้พักผ่อน บ่ไหว ผู้เลี้ยงก็จะกลับบ้าน ผู้งัวก็บ่อยากกลับ ดึกหนาตลอด ไป เลี้ยงแบบสะดวกสบายให้ซุมื้อนี้ ไปตรงอีกซะเนาะ ได้ไล่เข้าคอกแล้วก็เบิดเวรเบิดกรรมมื้อหนึ่ง มื้ออื่นยังว่ากันใหม่อีก เวียนอยู่ซี่แหละ แสงแดดจ้าพี่น้องเอ้ย ยามแลง เมื่อคืนนี้ก็ลมแฮงแฮง จักว่าแนวใด จักว่ามันฝนสิตก ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ย้อนแสง ทางบนคือทิศตะวันตก นะ ย้อนแสง ถนนเส้นนี้แต่กี้ก็เป็น <coughs> ทางล้อทางเกวียนพี่น้องเอ้ย มาไฮ่มานา แต่บ่คิดว่าจะเป็นถนนไปได้ดอก จั่งใดยังเป็นถนนเบิดซุมื้อนี้ เด้อ ทางขวามือนี่มันทางโคก บ้านเฮาว่านาโคก โอ้ ซุมหนึ่งอะ มอมแมมมอมแมมอยู่ที่เข้าบ้านกันนะ ทางซ้ายมือนี่มันทางทาม อยู่เลาะแถวๆ นี่ก็ได้เกี่ยวอยู่ดอก เลาะถนนนี่ แต่ว่าห่างจากถนนไปประมาณจัก 50-60 เมตร บ่ได้เกี่ยวแล้ว น้ำท่วม เกี่ยวอยู่บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้แค่ 20% นั่นแหละ แนมเบิ่งก็ได้ กำลังเกี่ยวมา เข้ามาตากอยู่ ไป โอ้ละ บ้านน้อยดอนคองเพิ่นก็ได้ กลางท่งแดนๆ นี่แหละ เห็นมันตากหลายอยู่ในบ้าน เข้านาทาม นา 30-40 ไร่ได้ถึง 10 กระสอบ 10 ถุงซะบ่บุนี่ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก <coughs> ได้น้ำท่วมอยู่ ได้ยินว่าแววว่าไร่ละ 1,000 กว่า 1,000 กว่า คันมัน 10 ไร่ 20 ไร่นี่ก็ได้หลายอยู่ดอก มีแนวชดเชยอยู่ บ่เป็นหยังดอก เป็นแนวนั้น ลงมาดังแฮง ไป โอ้ย แม่นี่แม่อ้วนตะเนาะดีแท้ สาวส่ำน้อย สาวส่ำน้อย อ้วนดีแต่ว่า แดดส่องตาพี่น้องเอ้ย แดดไปจักวางจักคราวก็จะโอเค คือสิบ่ฮอดคอกดอก จ้า <coughs> แดดบ่ทันได้อ่อนเลย แต่ก็จักหน่อยก็สิอากาศเย็น เย็นคือเก่าล่ะ ยามแลง ยามคืนหนาว ไป ก็สิได้ส่งส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ยังบ่ถิ่มกัน ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆ งามๆ ในชีวิต เข้ามาแล้วขอคนละไลค์นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ จะได้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่ให้น้องได้เบิ่ง กดแชร์ได้ก็แฮงจะดีคัก อนุโมทนาสาธุในความดี ให้เจริญรุ่งเรือง คลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ <laughs> หัวหยองหน่อยเลย <laughs> ฮะ จะไปใส่หัวหยองหน่อยๆ พาลูกพาหลานไปใส่ โอ้ย